สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามรายการ VTV ครับ 2025 ซึ่งเป็นแมตช์การแข่งขันชิงอันดับที่ 5 ในวันนี้นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิง U21 ทีมชาติไทยเจอกับวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ทีมชาติเวียดนามต้องบอกว่าแมตช์นี้นะครับถือว่าเป็น U21 แทบจะ 100% เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าขาดกติกาแก้วพินไปแล้วก็รุ่นพี่ที่เข้าไปเป็นทีมผสมก็ไม่ค่อยได้ลงสนามด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับ U21 ของทีมชาติไทยของเราวันนี้สามารถเอาชนะ U21 ทีมชาติเวียดนามได้อีกครั้งย้ำแค้นกันไปเลยครับซึ่งชนะเป็นแมตช์ที่2นะแข่งชิงอันดับที่5เนี่ยก็ได้อันดับที่5มาครองสำเร็จในการแข่งขันรายการ VTV ครับปี 2025 ที่เวียดนามนั่นเองก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ U21 ทีมชาติไทยกันหน่อยครับใครได้ดูแมตช์นี้โอ้โหแอดมินต้องบอกว่าโคตรจะมันนะมันจริงๆนะฮะซึ่งมันเพราะอะไรเพราะว่าทั้งเวียดนามทั้งไทยเนี่ยถือว่าสู้กันได้อย่างดีเยี่ยมแต่ว่าไทยเรานะครับมีแท็กติกการเล่นที่ดีกว่าเท่าที่แอดมินดูนะครับรวมถึงทีมค่อนข้าง work คุณผู้ชมเนื่องจากว่าน้องๆครับช่วยกันเล่นได้ดีมากๆเลยคือมันเหมือนกับมันผิดหูผิดตาจากแมตช์แรกๆอ่ะนะเพราะว่าเสถียรภาพระบบทีมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตอนนี้คือว่าเครื่องติดแล้วนะครับในช่วงของเซตแรกเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ติดสักเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ น้องๆ U21 ทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปจนได้สำเร็จนั่นเองนะครับโดยการแข่งขันในครั้งนี้ครับ VTV ครับ 2025 วอลเลย์บอลหญิงรุ่น U21 ทีมชาติไทยเจอกับ U21 ทีมชาติเวียดนามผลการแข่งขัน U21 ทีมชาติเวียดนามแพ้ U21 ทีมชาติไทยไป 1-3 เซต สกอร์ 25-20 16-25 22-25 แล้วก็ 19-25 ครับก็เป็นการชิงอันดับที่ 5 จบแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ของน้องๆรุ่น U21 ทีมชาติไทยของเราที่เดินทางไปแข่งขันก็ในนามของเอสโคล่าเป็นทีมผสมซึ่งมีวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ไปร่วมทำการแข่งขันด้วยนะครับที่เป็นตัวสำรองไม่ได้ไปแข่งขัน VNL สนามที่ 3แล้วก็เรียกกติกาแก้วพินกลับคืนไปนะครับเพราะว่ากติกาพี่ดาวของเราเนี่ยนะครับเป็นตัวหลักให้กับน้องๆในช่วงการแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของแมตช์นี้นะก็ถือว่านะครับประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งสำหรับน้องๆ U21 ทีมชาติไทยของเราซึ่ง สำหรับแอดมินเองนะครับแอดมินพอใจเพราะว่าการแข่งขันในรายการนี้แต่ละทีมค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นทีมผู้ใหญ่ด้วยน้องๆ U21 ของเรานะครับสามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วและที่สำคัญย้ำแค้นให้กับ U21 เวียดนามได้ด้วยนะฮะซึ่ง ทั้งแฟนๆเวียดนามแล้วก็แฟนๆคนไทยเองเนี่ยสบประมาทน้องๆว่าการไม่มีกติกาแก้วพินยืนเป็นตัวหลักให้ไม่มีมาช่วยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ U21 ทีมชาติไทยของเราหมดความแข็งแกร่งแล้วก็เล่นกันสเปซสปะ แล้วก็สุดท้ายก็จะแพ้อะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนั่นแหละคุณผู้ชมหลายๆคนก็เหมือนกับทำนองในการเม้นแบบนั้นจริงๆนะซึ่งแอดมินเห็นแล้วนะครับก็เนี่ยแหละทำให้การพิสูจน์ตัวตนนะครับของน้องๆ U21 ทีมชาติไทยของเราเนี่ยถือว่าพิสูจน์ไปแล้วครับตัวตนที่แข็งแกร่งจริงๆซึ่งไม่ได้อาศัยแค่กติกาเท่านั้นนะ คือสามารถช่วยเหลือตนเองได้ด้วยสำหรับน้องๆ U21 ทีมชาติไทยของเราและที่สำคัญครับแอดมินโคตรปลื้มแล้วก็ประทับใจน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วฟอร์มโคตร top เลยนะครับสำหรับวันนี้ฟอร์มกลับมาแล้วครับปืนใหญ่ อีกกระบอกใหญ่นะครับของทีมชาติไทยรุ่น U21 เนี่ยมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้แล้วชิงแชมป์โลกในรุ่น U21 แอดมินนะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าทีมนี้เริ่มที่จะ work เข้ากันได้ดีและถ้าใครได้ดูนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่า น้องๆเนี่ยช่วยกันเล่นการสื่อสารในทีมถือว่าดีนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะแล้วก็ลูกเสิร์ฟเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆทุกคนนะครับมีการเสิร์ฟที่ค่อนข้างดีอาจจะมี error บ้างเสิร์ฟไม่ข้ามบ้างนะครับเสิร์ฟออกบ้างนิดหน่อยนะแต่เสถียรภาพระบบทีมแอดมินดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันดีมากเลยครับวันนี้นะครับสู้กับเวียดนามได้อย่างสะใจจริงๆนะครับโดยเซตแรกนะครับเวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ก่อนนะ25-20 ก็ต้องบอกว่าในเซตแรกจริงๆแล้วเนี่ยสูสีกันนะครับแต่ว่าเป็นของทางด้านเวียดนามเองนะครับที่มีการแต้มไหลในช่วงของท้ายเซตแล้วก็น้องๆค่อนข้างระบบรวนหน่อยนึงนะครับทางด้านเวียดนามก็เอาชนะไปได้ในที่สุดก็ขึ้นนำเป็น 1-0 เซตด้วยสกอร์ 25-20 ทีนี้มาเจอกันในเซตที่2เนี่ยนะครับน้องๆ U21 ของไทยเราก็ speed ตั้งแต่ต้นเซตเลยนะครับจนถึงปลายเซตฟอร์มไม่ตกและที่สำคัญบอลเร็วบอลขุดนะครับถือว่าทำได้ดีฮะแล้วก็ในเรื่องของ line up ทีมเนี่ยถือว่าทำได้ดีและในส่วนของการ สื่อสารในทีมเสถียรภาพทีมแอดมินดูแล้วดีช่วยกันเล่นนะครับช่วยกัน รับบอลนะครับบอลแรกอาจจะมีพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเกมขุดบอลเนี่ยดีเกมรับดีมากๆเหนียวรวมถึงเกมบล็อกดีมากครับต้องชมเลยจริงๆนะฮะบล็อกค่อนข้างดีเลยดังที่หงนี่ตีไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่นะบางทีก็ตีออกนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าดังที่หงนี่ตีแรงจริงๆอ่ะแรงผู้ชายเลยนะครับเท่าที่ส่งดูแล้วเนี่ยนะคือก็คล้ายๆผู้ชายแหละนะแต่ว่าเขาก็เล่นวอลเลย์บอลหญิงนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็น คนที่ค่อนข้างมีรูปร่างออกทางด้านผู้ชายหน่อยนะครับแต่ว่าตีแรงจริงๆนะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ผ่านบล็อกของไทยนะครับก็มีบางลูกที่เขาทำได้แต้มนะก็ถือว่าเป็นเสถียรภาพที่ดีมากๆนะครับสำหรับน้องๆ U21 ของเรา ซึ่งในเซตที่2นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นน้องๆ U21 ของไทยเรานะครับสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์ 25-16 ถือว่าคะแนนขาดระดับหนึ่งนะครับก็เสมอกัน 1-1 เซตมาเจอกันในเซตที่3เซตที่ 3 นี้ต้องบอกว่าลุ้นกันแบบจะหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่เวียดนามทำแต้มไหลมาช่วงปลายเซตแต่ว่าน้องๆ U21 ของทีมชาติไทยของเราก็ไม่ได้ error ขนาดนั้นนะก็มีเสียบ้างแต่ว่าก็กู้กลับคืนมาได้ครับบอลเร็วก็เต็มที่เลยนะครับน้องภัทรวดีคำนวณเบอร์ 7 นะครับตัวผอมหน่อยนะครับทำได้ดีนะแล้วก็เสิร์ฟดีด้วยแล้วก็น้องทิพย์สุดาบัวหลายนะครับก็ถือว่าวันนี้นี่เล่นผิดพลาดน้อยมากครับและอีกหลายๆคนนะครับนันพัฒน์นี่ก็ทำได้ดีนะครับแต่อาจจะมีจมบล็อกบ้างเล็กน้อยส่วนน้องบีมกาญจนาแอดมินปลื้มมากเล่นดีมากวันนี้ขุดบอลนะครับรับบอลตบบอลเสิร์ฟดีมากๆอาจจะมี error บ้างติดบล็อกบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบีมกาญจนาฟอร์มมาแบบเต็มที่ชัดเจนแล้วนะครับเหมือนช่วงจังหวะที่แข่งขันรุ่น U19 ชิงแชมป์โลกปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยบีมกาญจนาคนเดิมกลับมาแล้วแอดมินดูแล้วนะถ้าได้คู่กับน้องเฟิร์นวริศราแล้วก็มีน้องกนกพรแสงทองนะครับมีน้องกัญญารัตน์แล้วก็มีทีมเวิร์กแบบนี้ของ U21 ทีมชาติไทยไปชิงแชมป์โลกเนี่ยโอ้โห จะเด็ดมากๆเลยครับสำหรับทีมนี้นะอ่ะทีนี้นะครับ ในช่วงของเซต3เนี่ย เป็นทางด้านไทยเราสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ในที่สุดด้วยสกอร์ 25-22 ขึ้นนำเป็น 2-1 เซตนะครับก็ไปเจอกันเซตที่ 4 เป็นเซตตัดสินเวียดนามก็ไม่ยอมง่ายๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับไทยเราด้วยความแข็งแกร่งมาตั้งแต่ต้นเซตจนถึงปลายเซตเลยนะไม่มีหลุดจริงๆนะครับสำหรับแมตช์แข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนึกว่าระบบ ทีมไทยจะ error หน่อยแต่ไม่นะครับก็คือมีได้แต้มเสียแต้มแต่ว่าก็พยายามเอาแต้มกลับคืนมาได้เหมือนเดิมครับเป็นทางด้านเวียดนามเองที่เล่นลำบากนะติดบล็อกบ่อยด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวียดนามเล่นเกมรุกยากเหลือเกินครับเพราะว่าไทยเราจับบล็อกได้ดี scout เกมของโค้ชสตาฟโค้ชก็ถือว่าทำได้ดีมากๆสุดท้ายแล้วครับเป็นทางด้านไทยเราสามารถเอาชนะเวียดนามได้ในที่สุดในการแข่งขันเซตที่ 4 ก็ด้วยสกอร์ 25-19 สรุปแล้วทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-1 เซตครับ สกอร์ก็ 20-25 25-16 25-22 แล้วก็ 25-19 ให้เวียดนามดีใจก่อนเซตแรก หลังจากนั้นนะครับ 3 เซตไทยเก็บเรียบทำให้กองเชียร์เวียดนามนี่ถึงขั้นเงียบกริบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามนี่ที่บอกว่า U21 ไทยเนี่ยอาศัยกติกาไม่งั้นเวียดนาม U21 เนี่ยชนะไปแล้วเสร็จไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับโอ้โหไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับคอมเมนต์พวกนี้นะก็ถือว่าสะใจมากๆครับสำหรับแมตช์นี้ครับน้องๆ U21 ไทยนะครับถือว่าโอ้โหทำได้ดีจริงๆแอดมินไม่คิดว่าระบบทีมเวิร์กจะเกิดขึ้นได้ขนาดนี้นะครับก็ดีแล้วนะก็จะได้ มีการแข่งขันในรายการใหญ่ ของ U21 ก็คือชิงแชมป์โลกในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมนี้ ก็น่าจับตามองแล้วก็น่าติดตามมากๆครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดการแข่งขันในวันนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตในส่วนของไฮไลท์ของคลิปน้องบีมกาญจนาให้ดูนะ โอ้โห แอดมินรู้สึกว่าชอบมากๆเลย เพราะว่าฟอร์มน้องกลับมาแล้วคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับ คือแบบแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือน้องได้ยืนนานด้วยนะ ก็เป็นตัวหลักเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าน้องบีมกาญจนาเนี่ยต้องได้รับโอกาสแบบนี้ในการเล่นไม่ใช่ว่าเข้าไปนะครับทำเสียลูก2ลูกแล้วก็เปลี่ยนออกอ่ะคือมันก็ไม่เห็นอะไรแต่ว่าบีมกาญจนาก็พิสูจน์ตนเองชัดเจนแล้วนะครับว่าการที่เขาได้ยืนนานๆหน่อยเนี่ยทำให้เขาได้ปรับฟอร์ม ปรับวิธีการเล่นปรับแท็กติก แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้ดี ตี3เมตรยังตีสวยเลยนะตีหัวเสาไม่ต้องพูดถึงครับดีมากติดบล็อกบ้าง แต่ว่าเกมขุดบอลบีมกาญจนาทำได้ดี ถามว่าช้าไหมแอดมินก็มองว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็ว ถือว่าเขากำลังพยายามฟื้นปรับตัวนะครับ แล้วก็ฟอร์มเนี่ยเขาจะกลับมาเทพเหมือนเดิมแน่นอนแอดมินมั่นใจมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ